สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งในเกม Rise of Kingdom นะครับในวันนี้ผมจะมาลอง test ตัวแม่ทัพนะครับการจับคู่ระหว่างตัวนี้ฮะฮารานนะครับฮารานกับ ตัวนี้นะครับสกีพีซึ่งตัวสกีทองเนี่ยของผมเนี่ยยัง skill ยังเป็น552อยู่นะครับ นี้ผมตั้งใจจะทำให้เต็มนะเพื่อเอามาจับคู่กับกวนอู นะครับ แต่ตอนนี้ คลิปในวันนี้ผมยังใช้คู่นี้อยู่นะฮารานห้อยด้วยสกี แต่วันนี้ผมจะมาลอง test ดูซิว่าถ้าผมเอาสกีนำ ฮารานหรือว่าฮารานนำสกี แบบไหนมันจะดีกว่าด้วย condition แบบนี้นะครับ ก็คลิปนี้มันจะเป็นการ test เหมือนคลิปก่อนนะครับคลิปก่อนหน้าที่ผม test จะวิธีการหาไฟจูนแม่ทัพนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาลองเนี่ยจูนดูที่ว่า ฮารานนำหรือว่าสกีนำยังไงมันดีกว่าด้วยคู่นี้นะครับชุดเหมือนกันอะไรเหมือนกันหมดเลย condition เดียวกัน นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน skin นิดหน่อยแล้วกันรอบนี้ นะครับก็ใช้ขนมปังนะครับผมไม่มีบ้านตำนานไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองกันเลย เดี๋ยวผมให้ข้อมูลคร่าวๆครับก็มาดูพรของตัวฮารานกันนะครับพรฮารานนะผมใช้เป็นแบบนี้นะครับเป็นสายเดิน field นะครับแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ เป็นลดความเสียหายตอนตีสวนกลับ 9% นะครับตัวนี้ช่วยทำให้ยืนนานขึ้นนะครับ หลักๆเพราะว่าไม่ได้โฟกัสที่เขาออก skill ไวนะครับเพราะว่า skill มันจะมี auto นะครับที่เนี่ยฮะที่มันบินออกไปเลยนะครับ skill ยังพิโรธยังไม่เต็มเงี้ยแล้วก็ออกไปเลย นะครับ ส่วนตัวสกีผมตอนนี้ผมอัพอย่างนี้นะฮะเป็นสายเดิน field เหมือนกัน นะครับยังอัพอย่างนี้อยู่ นะครับก็คือชุดเรานะครับชุดเราก็จะเป็นเซตนี้เลย นะครับผมก็จะใช้เซตเหมือนกันสลับแค่ การนำของแม่ทัพนะครับตัวแม่ทัพก็เหมือนกันเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับผมก็ใช้ด่าน80เหมือนเดิมนะครับเป็น เจงกิสข่าน โดดๆนะครับ ก็เดี๋ยว เริ่มต้นนะชุดมันอยู่ที่ฮารานนะผมก็จะใช้ฮารานนำสกี นะครับ ก็ไปกันเลยครับรอบที่1 test 5รอบเหมือนเดิมครับแล้วกับหารเฉลี่ยหาค่าเฉลี่ยนะครับหาร5ผมจะ test 5รอบเหมือนเดิม นะครับไปดูกันครับ ก็จบไปแล้ว 5 ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมไปสรุปผล ท้ายคลิปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดนะครับ ไปเปลี่ยนชุดกัน เอาสกีนำบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อน นะครับ เดี๋ยวตัดไปเลย ไม่ใช่สิ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนชุดนะครับ จากฮารานมาให้สกีก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเทสกันใหม่ นะครับ ใครยังไม่ดูวิธีเปลี่ยนชุดแบบให้ไวก็ ลองไปดูที่คลิปย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน ด่านเหมือนเดิมอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เดิมทุกอย่าง เปลี่ยนสลับ เป็นสกีนำนะครับ ฮาราตาม โอเค เรียบร้อยนะครับ ชุดอะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับ เริ่มครับ ครับผลก็ออกมาแล้วนะฮะสำหรับฮารานตามด้วยสกีนะครับรอบที่ 1 8 4 5 2 8 4 5ตามด้วย8 2 5 8 2 1 8 2 0 8 3 3 8ผลเฉลี่ยนะครับของคู่นี้ก็คือ 828.8 นะครับ ส่วนคู่สกีกับฮารานนะครับรอบที่ 1 ก็8 3 7 8 3 1 8 3 9 8 5 3 8 4 7 นะ ผลเฉลี่ยก็คือ 841.4 นะครับ จากตัวเลขเนี่ยจะเห็นได้ว่าคู่ฮารานนำสกีเนี่ยจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ฮารานในการนำสกีนะครับแต่อย่าลืมว่าฮะตัวฮารานผมเต็มก็จริงแต่ว่าตัวสกีผมยังไม่เต็มนะครับยังเป็น5552ถ้ามีโอกาสตอนเขาเต็มเมื่อไหร่ สกีเต็มเมื่อไหร่ผมไม่แน่ใจอาจจะ2เดือน หรือไม่แน่ใจนะครับแล้วแต่กิจหัวทองที่มานะครับ ก็ผมอาจจะมา ทำวิดีโออีกรอบหนึ่งนะครับตอนที่เขาเต็มแต่จุดประสงค์ที่ผมปั้นสกีเนี่ยผมจะเอาไปตามกวนอูนะครับแต่ตอนนี้ผมยังจับคู่นี้อยู่ นะครับเพราะว่ากวนอูผมมีรีโอตามอยู่แล้วนะครับเนี่ยสะดง ก็ อีกตัวแปรหนึ่งหลักๆที่จะเห็นว่าค่าของ ตัวฮารานกับสกีเนี่ยเขามีการเหมือนกับไม่นิ่งนะครับแล้วก็เป็นผลมาจากเปอร์เซ็นต์ที่ขวานออกอัตโนมัติครับที่ขวานมันเด้งออกไปเลย นั่นแหละครับมันก็แล้วแต่นะครับว่าจะ ออกบ่อยออกไม่บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ สรุปคู่ที่ผมมีนะฮารานกับสกีดีกว่า สกีนำฮารานนะครับ ก็สำหรับคนที่รับชมนะครับผมรบกวนช่วยกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ